ทำไมผมถึงต้องมา ช่วยเหลือ เหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์จริง มีผู้อำนวยการโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งโทรมาหาผม ตอนเช้าวันเสาร์ เย็นวันศุกร์เนี่ยทุกคนโรงพยาบาลรอเงินโอนจากรพจากสปสชนะครับ มีตัวเลข ยี่สิบสามสิบ ล้านนะโรงพยาบาลชุมชนประมาณนั้น ปรากฏว่าน้องคนนี้โทรมาหาผมบอกอาจารย์ครับ ผมรอเงินจากรปสปสชเข้าประมาณยี่สิบกว่าล้าน ผมจะได้เอาไปจ่ายบุคลากรจะไปดำเนินการซื้อเวชยาเวชภัณฑ์ต่างๆปรากฏว่าเช้าวันเสาร์ นอกจากว่าเงินไม่เข้ายี่สิบล้านแล้วเนี่ย ยังกลายเป็นหนี้สปสช อีกเป็นสิบล้าน เขาแทบร้องไห้ครับพูดตรงๆ แล้วเขาพูดบอกพูดกับผมบอกว่าอาจารย์ แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนไปให้พนักงานเจ้าหน้าที่ของผม ผมประหยัดเต็มที่แล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆครับสปสชจะยืนยันตัวเลขถูกต้องอย่างไรก็ตาม แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ถามว่าทำไมยี่สิบล้านกลายเป็นหนี้สิบกว่าล้านก็อย่างที่ผมเรียนท่าน จ่ายไปแปดสามห้าศูนย์ สิบเดือนตัดเหลือ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับแล้วก็ไปหักแต้มต่อสามเล่มตรวจชาร์จสามเล่มคูณคูณสามสิบสามเข้าไปเป็นร้อยเล่มทุกโรงพยาบาลถูกตัดหมด ในขณะที่ ผมยืนยันได้ท่านประธานก็อยู่นี่ท่านกรรมาธิการทุกท่านอยู่นี่ในห้องประชุมกับผม ผมถามสปสชตรงๆว่า ไอ้การตรวจ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่นำมาสู่การตัด เงินโรงพยาบาลใช่ไหม เขายืนยันว่าใช่นะครับ